สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นะครับ อยู่ดอกโซนมา 117,000 นั้นเพื่อน ซึ่งยังออกข้าง sideway อยู่เมื่อวานมีการทิ้งไส้เกิดขึ้นนะครับมีแรงเทขายกดลงมา time frame day ปิดเป็นแท่งเล็กๆนะครับ ซึ่งถ้าปิดแบบนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะปรับตัว drop ลงเพิ่มมากขึ้นนะ ซึ่งเดี๋ยวต้องประเมินรอดูกันนะครับ ส่วนตัวก็รอหลายๆ time frame นะครับ ทั้ง time frame month ที่เราดูเป็นหลักนะครับนะตอนนี้เพราะว่ามี divergence ปกคลุมมา 2-3 เดือนละนะครับ จะรอดูว่าเดือนนี้จะปิดยังไงอีกประมาณ 9 วันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ week ด้วย แล้วก็ประเมิน day ไปด้วยเรื่อยๆนะครับว่าแท่งเทียนของตัว day เนี่ยจะส่งผลเปอร์เซ็นต์ที่มันจะทำให้มันปิดในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยข่าวที่ประสบมาเช้านี้ก็จะมีทาง part ของ MicroStrategy นะครับที่ซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไป 6,220 BTC นะ ซึ่งตอนนี้เขาถือรวมประมาณเกือบ601,000ละนะครับ แล้วก็ข่าวทางฝั่งของการยึดตู้ ATM นะที่อังกฤษแล้วก็ทางฝั่งของสหรัฐนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าป้องกันหรือว่าปราบปรามในเรื่องของการฟอกเงินนะอันนั้นเนี่ยมันดูค่อนข้าง conflict กับตัวกฎหมายที่มีการเซ็นไปล่าสุดนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมต่างๆนี้เรามองกันในรูปคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนเพื่อน supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นั้นเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองนะครับ สามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่งของ Asset Web 3ด้วยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มี 50 Asset ได้นะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเรานะครับ ตอนนี้มีด้วยกัน 2 อันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆ สามารถสแกน QR Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่ง Begin to Win จะสอนด้วยกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการคำนวณไซส์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นคลาส Advanced เนาะ สอนด้วยกับเรื่องการ Snowball การ short เพื่อ lock value การใช้งาน Option การมองกราฟเป็น multiple time frame นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดเอาคอยเช้านี้นะเพื่อนคริปโต bubble เป็นไงบ้างนะครับ ก็บวกกันขึ้นมานะ แต่ส่วนตัวที่ผมดูๆเนี่ยมันบวกไม่กี่ตัวนะครับ ก็จากแบบเป็นพันเป็นหมื่นตัวจะบวกอยู่ประมาณ100ตัว 80 ตัว 50 ตัวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประมาณ 5%ของเอาคอยทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกตัวเล่นควรจะต้องเลือกตัวให้ดีแล้วก็เป็นโครงสร้างที่เราอยู่ในเงื่อนไขเรา เพราะว่าเวลาสมมติมันหลุดเทรนด์มันไม่เป็นอย่างที่คิดเราจะได้ stop loss ได้ถูกเงื่อนไขหรือว่าถูก condition นะครับถ้าเกิดสมมติเราไปเข้าตามคนอื่นเนี่ยเราก็จะงงแล้วว่าเฮ้ยเวลาเขาออกเขาออกทำไม หรือว่ามันมีการ crack เกิดขึ้นเราควรจะต้องทำยังไงหน้างานควรจะต้องตัดสินใจแก้ปัญหายังไงนะครับเช้านี้ในฝั่ง Pengu ขึ้นมา 23%นะครับ KS นะครับ 19% J up 12 Lay 13นะครับ Falcon 14 Sol นะครับ 10%ซึ่งเป็นตัวที่ผมมี spot อยู่บ้างนะตัวนี้ แล้วก็ตัวอื่นไม่ค่อยมีแล้วก็จะมี ADA ที่มีอยู่แล้วก็มี DOT นะครับ UNI มีช่วงหนึ่งที่แบบ UNI ดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงประมาณนึงเลยคราวนี้มาดูในฝั่งของตัวภาพรวม Fear and Greed Index นะครับอัปเดตเช้านี้ 72 นะครับอยู่ในโซนความโลภอยู่นะต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดโลภจริงๆนะครับ รายย่อยรายใหญ่โลภหมดนะแล้วก็ funding rate ก็บวกยับยับนะครับนั่นหมายความว่าคนเนี่ยจ่อที่จะเปิด L กันรัวๆเลยแล้วก็มองว่าน่าจะขึ้นต่อกันได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย long short liquidate นะ แสนเกือบ 20,000 คนนะ400 กว่าล้านเหรียญที่ระเบิดไปนะครับ long กับ short ยังใกล้ๆกันอยู่ประมาณ218 กับ 224 นะครับก็ใกล้ๆกันสะบัดกันไปสะบัดกันมานะต้องบอกว่าแถวโซนนี้เนี่ยมีการสู้กันของ รายใหญ่เรียกว่ารายใหญ่สู้กันไหม เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยเลยกันมันสู้กันอยู่นะครับส่วนตัวผมจะไม่พยายามแยกนะว่ารายใหญ่ กับรายย่อยเนี่ยมีการ action ยังไงจะผสมรวมไปเลย เพราะว่าเอาจริงในโลกความเป็นจริงเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า รายใหญ่กับรายย่อยเนี่ยมันบางทีมันแยกไม่ออกเอางี้ดีกว่าแล้วในมุมมองผมนะบางทีรายย่อยก็เป็นรายใหญ่ได้เช่นกันถ้ามีเงินเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครนึกออกใช่ไหม คราวนี้มาดูกันต่อนะครับในภาพของ July นะครับ monthly return เป็นไงบ้างบวกตอนนี้ 9% ซึ่งสิ่งที่ผมรอดูคือผมอยากรู้ว่าเดือนนี้จะปิดยังไงนะครับถ้าปิดมาเป็นแดงเนี่ย แล้วต่ำกว่า 2% เนี่ยเดือนหน้าเราจะค่อนข้างเหนื่อยเลยเพราะว่าเดือนนี้มีเรื่องดีเยอะมากๆมีข่าวดีเยอะมากๆแต่ไม่ส่งผลทำให้ตลาดสามารถ super bullish ได้นะครับคำว่า super bullish ที่ผมบอกไปก็คือต้องบวกแบบวันละ 10% 10 10 10 ต่อเนื่องกันเลยเอาคอยจะบวกเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ Bitcoin ต้องบวกวันละ 10 10 10 ขึ้นไปนะครับถึงจะ super bullish จริงๆนะครับณตอนนี้นะเพราะว่า time frame มันปกคลุมอยู่ก็อยากให้มันปิดสวยๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ซื้อประกันเลยพวกนี้แล้วก็เปิด short ไว้บ้างไม่เยอะมากนะครับตามเม็ดเงินที่เราพอได้ทำได้นะครับแถวโซนนี้แต่ไม่ได้มองว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันจะต้อง drop ลงไปแรงๆหรืออะไรเงี้ยเราทำเพื่อป้องกันความเสี่ยงในฝั่งภาพมันที่มันดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวแล้วกันเนาะสำหรับ condition ของผมนะคราวนี้ในฝั่งของ Bitcoin เทียบกับบาทนะครับ3.7 ล้านตอนนี้ 379 นะครับซึ่งแนวรับสำคัญไม่ควรหลุดคือแถวประมาณ3.4 ล้านแล้วก็ด้านล่างแถวประมาณ3.2 ล้านนะครับที่ไม่ควรหลุดเนาะตอนนี้ก็ยังมองโครงสร้างเดิมนะครับถ้ามัน drop ลงมาเนี่ยเจอเส้นแถวพวกนี้เราสามารถเล่นได้ เป็นเส้นที่สำคัญนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแรงขึ้นก็ควรจะต้องดีกว่านี้เอางี้ดีกว่าผมดูแล้วแรงขึ้นใน part ของ BC มันน้อยไปหน่อยมัน correction แบบนานไปละนะครับมันนานไปละมีโอกาสจะ drop ลงมาเล่นโซนล่างได้อันนี้คือสิ่งที่เรากังวลนะครับขยับมาใน part ของตัว Ethereum นะครับ Spot ETF อัปเดตเช้านี้ 67.6 นั้นเพื่อนบวกอยู่แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin เริ่มแดงนะครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูเจ้าอื่นอัปเดตกันเมื่อวานเนี่ยแดงมา3เจ้าเห็นไหมแล้วก็ Black Block ซื้อมาคนเดียวสวนหมดเลยบวก400กว่านะครับทำให้เน็ตเป็นบวกนั้นเพื่อนแล้วก็ Altcoin Index นะครับใกล้มากๆแล้วนะครับแต่ถามว่า Altcoin Index ตอนนี้มันเป็นการชี้วัดว่า Altcoin ทั้งแผงจะมาหรือเปล่าไม่ได้ชี้วัดแบบนั้นมันชี้วัดประมาณว่าดัชนี เอเวอเรจค่าเฉลี่ยของเอาคอยเนี่ยเริ่มมานะครับแต่การที่มันจะดีดขึ้นมาเนี้ยรอบแต่ละรอบไม่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆเราลองดูเนาะ การปรับตัวทุกครั้งเนี่ย เอาคอยมันไม่ได้แปลว่ามันจะวิ่งทุกตัวทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยรอบนี้พยายามเลือกตัวดีๆ ถ้าเกิดมันสมมติมันจะดีดขึ้นมาเนาะก็บิตคอยยังย่ออยู่นะตอนนี้ 117 แต่ก็น่าจะเป็นโหมดของการเล่นเอาคอยกันละนะครับอันนั้นเนี่ยเรามาระวังแล้วก็ถ้าเกิดเล่นเอาคอยควรวางให้แชร์ไว้ใกล้นะอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดบิตคอยหลุดเทรนเอาคอยวางใกล้ๆแล้วก็หลุดด้วยก็โยนอะไรเงี้ยก็เป็นการ save พอร์ตอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เป็นการประกันตัวพอร์ตภาพรวมของเรานะครับ ในฝั่งของ Strategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับเมื่อวาน 6,220 BTC นะครับซึ่งตอนนี้เขา holding เกือบ 601,000 ละซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะเยอะ นะครับ Bitcoin มีทั้งหมด 21 ล้านถูกไหมถ้าคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่เคยคิดเหมือนกัน 600,000เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับลองคิดดูเล่นดีอยากรู้ 600,000 หาร 600,000 หาร 21 ล้านดูดิอยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ถือประมาณเกือบ 3% นะเกือบ 3% ของเกือบ 3% มาเพราะว่า1 1 21 ล้าน 1% มันคือ งงแล้วเนี่ยตัวเลข <laughs> น่ามาเกือบ 3% นะเพื่อนๆลองคำนวณกันดูแล้วกันนะครับเมื่อกี้ลองกดเครื่องเลขเร็วๆขยับมานะครับใน part ของข่าวที่ดูแล้วค่อนข้าง conflict กับกฎหมายตอนนี้นิดนึงนะที่ออกมาเรื่องการสนับสนุนในฝั่งคริปโตนะคือล่าสุดอังกฤษ บุกยึดตู้ ATM นะครับคริปโตทั่วลอนดอนเลยแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐด้วยที่เริ่มมีการขยับในการยึดเรื่องพวกนี้นะครับแล้วเนี่ยมันดูค่อนข้าง conflict กับกฎหมายที่ออกมานิดนึงผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมี action ยังไงนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว ราคากันนิดนึงนะครับตอนนี้ Bitcoin เป็นไงบ้างนะครับเอาคอยต่างๆเป็นไงบ้างนะครับเช้านี้เนี่ยภาพมันเพื่อนๆยังปกคลุมอยู่ด้วย divergence แล้วเรานับถอยหลังกันส่วนตัวผมนับถอยหลังนะ10 วัน ว่าจะเป็นยังไง นะครับซึ่งสัญญา option ตอนนี้ผมมีอยู่2ชุดชุดแรกจะหมดอายุ สิ้นเดือนนี้นะครับอีกชุดหนึ่งจะหมดอายุเดือน12ที่เราซื้อ put option ไว้ก็ตอนนี้พยายาม upside ในฝั่งของ put option ของเดือน12เนี่ยให้มันขึ้นมาเท่ากับ option ของเดือนนี้ที่จะหมดนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งทางละก็ใกล้ละที่ผมสะสมอยู่นะครับแต่ถามว่าพอหมดอายุเราทำยังไงไอ้ฝั่งของเดือนนี้เราก็จะเสียค่าพรีเมียมไปเลยซึ่งผมวางไว้ประมาณ 0.5 BTC ได้ก็เลสประมาณ 2M นะครับที่เราจ่ายค่าประกันไปประกันค่อนข้างแพงประมาณนึงนะก็ต้องยอมจ่ายนะครับยอมจ่ายไปแล้วก็เราพยายามไปหา cash flow จากเรื่องของการเทรดเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างเงื่อนไขไว้เราจะต้องทำตามเงื่อนไข นะฮะแล้วก็ในฝั่งของเดือน 12 ต้องรอดูนะครับตอนช่วงสิ้นปีว่าจะลงมาตาม time maturity หรือว่า pricing ที่เป็น stake price ที่ผมวางไว้ไหมนะครับอ่ะคราวนี้ สิ่งเรากังวลเลยคือฝั่งของภาพมันที่มีการปกคลุมด้วย divergence นะครับที่เรา บอกเพื่อนไปแล้วก็ในฝั่งของตัวภาพ week นะฮะภาพ week ที่divergence เกิดขึ้นในภาพใหญ่มากนะ เราดูเนี่ยราคา new high ราคา new high divergence ปกคลุมอยู่เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเจอตรงนี้ในมุมมองผมนะจากexperience ในการเทรดคือเรากำลังจะเจอตลาดที่มัน sideway แล้วเรามาดูทีว่าแถวประมาณ 100,800 100,100 100,000 100,000อะหลุดไหมถ้าหลุดในฝั่งภาพ week อันนี้เหนื่อย แต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยมันจะเจอ sideway หรือว่าขึ้นก็ขึ้นได้แหละแต่ขึ้นแบบหนืดๆขึ้นได้ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเจอมานะครับแล้วลองดูดิเนี่ยสมมติเนี่ย sideway ไหมครับไอ้ไม่ sideway divergence เห็นไหมครับ divergence ใหญ่ sideway ลงมาเราก็มาดูว่าแถวโซนนี้หลุดไหมถ้าหลุดก็เป็น downtrend ถ้าไม่หลุดก็ขึ้นต่ออะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราอยากที่จะประเมินแถวโซนเนี้ยอีกประมาณ2 week 3 week หรือว่าเดือนนี้รอดูจบว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเดือนนี้สำคัญนะเดือนนี้สำคัญมากนะครับขยับมาในฝั่งของตัวภาพ day นะเพื่อนที่จริงแถวโซนเนี้ย2-3เดือนนี้มันสำคัญแทบจะทุกเดือนเลย แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ก่อนหน้านี้2เดือน บิตคอยน์มันไม่ยอมลงนะคนเลยกลับมาเทรดในฝั่งของเอาคอยกัน แต่เอาคอยที่เข้ามาเม็ดเงินมันมาแค่บางตัว อย่างเช่นพวกโซอย่างเช่นอะไร ADA อย่างเช่นพวก DOT อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยโครงสร้างกราฟแทบจะไม่มีตัวไหน new high เลยนอกจาก XRP เนาะรู้สึกว่า XRP จะ new high ไปตัวเดียวนะครับ ETH ก็ยังไม่ new high นะครับ all time high นะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันผมก็ประเมินจากภาพรวมคร่าวๆนะครับในฝั่งของตัว day นะครับ day เนี่ยใน part ของการมองตรงนี้เรามองว่าขา C ยังมีการโอกาสวิ่งขึ้นไปชุดหนึ่งซึ่งถ้ามันยัง sideway แบบเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆที่จะวิ่งอีกชุดหนึ่งแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแท่งเทียน 2-3 วันนี้เท่าไหร่นะเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดูภาพใหญ่ๆก่อนว่าเผื่อใครยังไม่ได้ตามดูคลิปผมนะครับเราจะมองว่าชุดการวิ่งชุดเนี้ยเรามองว่ามันน่าจะวิ่งเป็น ending หรือว่าวิ่งเป็นลักษณะของคลื่น wave 5ที่สะบัดเป็นคลื่นย่อยเนี่ยเป็น3คลื่น3คลื่น3คลื่นเรื่อยๆ ก็คือวิ่งขึ้นเป็น 1 2 3 4 5 จบนะครับอันนั้นเนี่ยจุดเนี้ยเรามาดูมันจะ zoom in เป็นลักษณะของคลื่นรหัส3นะครับที่วิ่งสวิงเป็น A B C ซึ่ง A B C ตรงนี้ถามว่าชุดตรงนี้มันเกิดการ sideway เกิดขึ้นมันน่าจะมีการตั้งลำเพื่อวิ่งอีกชุดหนึ่งอันนี้คือเปอร์เซ็นต์การขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราจะดูต่อคือถ้ามันเริ่มหลุดพวกแนวรับตรงนี้ครับที่เป็นไส้คือมันยืนไม่ได้มันหลุดลงมาแล้วมันอยู่ในโซนล่างมันหยุดลงมาแล้วมันอยู่แถวโซนมัน114 113เรื่อยๆนานๆอีก3วันเนี่ยอันนี้คือเหนื่อยละมันมีโอกาสจะ shoot ลงไปด้านล่างต่อนะครับก็คือ crack ลงไปด้านล่างต่ออันนั้นเนี่ยเราจะประเมินวัน2วันนี้แหละนะครับผมว่าวัน2วันนี้น่าจะเป็น key สำคัญนะครับในการมองตลาดเลยนะสำหรับมันว่ามันจะจบยังไงเพราะมันใกล้จบละอีกประมาณ10วันที่เมื่อกี้เราดูกันนะครับขยับมาใน scenario ที่2นะครับ scenario ที่2เนี่ยเรามองว่าชุดเนี้ยน่าจะมีการวิ่งสวิงสะบัดสะบัดขึ้นไปแต่สะบัดขึ้นไปแล้ว new high แบบเล็กๆเมื่อกี้คือสะบัดแล้ว new high แรงนิดนึงคือกระชากขึ้นมาเลยฟืดขึ้นมาเลยเห็นปะแต่ชุดเนี้ย new high เล็กๆคือขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ new high แถวประมาณแบบ high เก่าอ่ะแล้วก็ปิดด้านบนแล้วก็สวิงต่อ high เก่า คือมันจะเป็นโครงสร้างของตัว ending ที่เป็นภาพ wave 5ที่เรากำลังอาจจะเจอได้นะครับตอนนี้เรา mark ไว้ก่อนนะว่ามีโอกาสเจอแล้วก็หลุดเทรนนะครับซึ่งอันนี้คือลักษณะเคส2นะครับเคส3นะครับเรามองว่า super bullish นะครับซึ่งถ้าจะ super bullish จริงๆเนี่ยในฝั่งของ target wave 3ที่เรามองคือมันกำลังวิ่งอยู่ในโครงสร้างที่วิ่งขึ้น 1 ไปละจบ 2กำลังวิ่งขึ้น 3 ตรงนี้ ซึ่ง 3 เนี่ยเราลองตีกล่องแดงเมื่อวานเราตีตอนช่วงในไลฟ์กันนะครับผมบอกว่าถ้าเกิดจบมันเนี่ย super bullish จริงต้องวิ่งวันละ 10% 8%ผมว่าไม่ได้ยากนะสำหรับ timing ที่เหลือประมาณ 10 วัน อยู่เฉลี่ยไปเลย ตรงเนี้ย ที่มันจะวิ่งขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปจบประมาณแถวประมาณ150,000เนาะประมาณ 30% เองไม่เยอะนะ 30% เองคือวิ่งวันละ 5% 5% 10 วันก็ 10 วันก็ 50% แล้วนะวิ่งวันละ 3% ก็ได้ผมขอบวก 3% ก็ได้ถ้าเกิดจะเป็นเคสนี้นะ ถ้าเกิดมันเริ่มวิ่ง3 3 3เงี้ยผมจะเอาเคสเนี้ยขึ้นมาอยู่ใน priority แรกเลยแล้วเราก็ปล่อย ตัว put option เสียพรีเมียมไปใช่ไหมแล้วตัว spot เราก็พองขึ้นมาแล้วก็มาเล่นโซนบนต่อ ถูกไหมครับจุดนี้เราจะโดนแบบฝืดๆนิดนึง โดน SL บ้างเสียพรีเมียม put option บ้างนะครับแต่เราก็มาเล่นโซนบน spot เราพองอะไรประมาณเนี้ยเราก็ขึ้นมาเล่นในเคสนี้คราวนี้ ในเคสเนี้ยที่ผมกล่องแดงคือกล่องที่มันจะหมดตอนช่วงเวลาที่มันจะหมดนะครับสิ้นเดือนนี้31 July คือเราอยากจะให้มันขึ้นไป hit target wave 3ซึ่งเราตีตัว Fibo เนี่ยจาก 1 ตรงนี้ย่อ 2 นี้เพื่อที่หา target wave 3แต่เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันว่า10 วันนี้จะเป็นยังไงเป็น10 วันอันตรายเป็น10 วันที่จะมีการตัดสินใจ direction ต่างๆเยอะมากสำหรับผมเองนะ10 วันนี้สำคัญมากนะครับขยับมานะครับใน part ถัดไปนะครับแนวนอนนะครับแนวนอนเนี่ยเรามองยังไงแนวนอนเนี่ยเรามองว่าตอนนี้เรามองว่าโอกาสที่มันน่าจะ ดีที่สุดเลยแล้วกันก็คือย่อลงมาก่อนแล้วรีบขึ้นหรือว่าย่อลงมาก่อนแล้วทำให้ตัวภาพมันเป็นแท่งเทเล็กๆย่อเล็กๆไม่แรงนะครับอันนี้คือ 60% ตรงนี้ แล้วถ้าขึ้นไปเลยเร็วๆเนี่ยผมให้ 30% ไม่เยอะมากแล้วก็ drop ลงมาแล้วขึ้นต่อไม่ไหว crack หลุด ในที่สุดเนี่ย 10% นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูประเมินกันแถววงกลมสีเขียวตรงนี้เนาะที่ผมวงไว้ว่า ลงมาแล้วมีแรงดีดกลับไหมถ้าไม่มีอันนี้เหนื่อยเหมือนกันเพราะจะเข้าเคสนี้ละแล้วการมองเป็นลักษณะ wave 3มันจะถูกลบออกไปทั้งหมดเพราะว่าตรงนี้มันต้องวิ่งแรงเนาะการที่มันมาแลบหัวเล็กๆตรงนี้ไม่ค่อยดีเพราะมันแลบหัว1ไปนะครับคือ wave 3เนี่ยเวลามันย่อ4มันอาจจะมีการสวิงเกิดขึ้นได้ถูกไหมแต่ไม่ควรแลบหัว1เนาะโซนนี้ นะเพราะถ้าเกิดมันแลบหัว1ปุ๊บกฎของ Elliott Wave มันจะพัง แสดงว่าชุดนี้ที่วิ่งมาไม่ใช่3ละเป็น something เป็น C เป็นอะไรก็แล้วแต่ ที่จะ correction ลงต่อลึกๆนะครับอันนี้คือวิธีการคัดเลือกรูปแบบ wave นะครับคราวนี้ขยับมาดูกันต่อในฝั่งของตัว trend line นะครับ trend line ตอนนี้มันลงมาใกล้เรียกว่ามัน sideway แล้วกันจนมันใกล้จะเจอทดสอบตัว trend line ตรงนี้มากๆละถ้ามีแรงซื้อก็ shoot ขึ้นไปเลยถ้าไม่มีเนี่ย drop ลงมาเล่นในกรอบตรงกลางใหม่อีกรอบหนึ่งคือกรอบเนี่ย อีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งในกรอบนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะเล่นยากนิดนึงนะฮะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า ตัวการมองกรอบภาพรวมมันจะเป็น sideway ละ มันจะเป็นลักษณะของ sideway เพื่อเลือกทางก่อนอะไรเงี้ยก็แล้วขึ้นหรือว่าจะ drop ลงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับแถวโซนนี้สำคัญมากๆเป็นจุดตัดสินใจในหลายๆ condition การเทรด นะครับขยับมานะครับในภาพของการมองตัว SMC นะเพื่อน SMC ยังไม่ได้ทำอะไรนะรอย่อจุดนี้ follow L รอย่อจุดนี้ follow L มีแค่นี้นะฮะ ขยับไปต่อนะครับใน part ของตัวทองคำนะเพื่อนทองคำตอนนี้เนี่ย เมื่อคืนดีดขึ้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมก็รอโทษนะครับรอจังหวะที่จะทำการเล่นนะครับในฝั่งของขา S ด้านบนถ้ามีการ make new high แล้วมีการทำ divergence เล็กๆเราก็จะเล่น S ได้สักไม้หนึ่งแถวโซนนี้นะฮะวาง SL แบบดีๆหาจังหวะdivergence แล้วก็เล่น นะครับเพื่อที่จะทำการ TP ด้านล่างเนาะแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ดูแล้วเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยลงก็คืออาจจะเล่น L แต่เป็น L ที่แบบค่อนข้างลึกนิดนึงแถวโซนนี้ นะฮะลงมา divergence ก่อนตอนนี้มันยังไม่ divergence นะมันยังแบบถ้าดู RSI เนี่ยเพื่อนมันวิ่งออกข้าง มันวิ่งออกข้างที่มันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเทคนิคในฝั่งของ Dow Theory มันมีการยก low เกิดขึ้นมันเลยขึ้นแต่ไม่รู้มันขึ้นจริงหรือเปล่า นึกออกไหมเดี๋ยวผมใส่เป็นเส้นปะเดี๋ยวนี้ เห็นไหมมันยก low เห็นไหมครับมันยก low มันยก low มันเลย break out ขึ้นมาเพราะมันไม่ยอมหลุด low ถูกไหมมันยกจากด้านล่างขึ้นมานะครับอันนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนไฟบังคับอะที่แบบต้องขึ้นไปก่อนแต่ไม่รู้ว่าเป็น wave ชุด wave ย่อยหรือเปล่าเราก็ต้องไปดูด้านบนว่าตรงเนี้ยอยู่เกิดโครงสร้างยังไงมี divergence ไหมเราค่อยหาจังหวะในการเล่นนะครับหรือว่า you crack ลงมาเลย divergence ด้านล่างฉันก็เล่น L ด้านบนตอนนี้เนี่ยทองคำมันค่อนข้างบีบเนาะมันเล่นแบบเหมือนเป็นบีบบีบอะบีบเล็กๆอะนะฮะในฝั่งของตัวดอลลาร์นะครับดอลลาร์ยัง sideway ออกข้างอยู่เนาะยังอยู่ใน scenario สีแดงที่เราทำการเขียนไว้นะครับแล้วก็ในฝั่งของน้ำมันก็ลงมาเจาะ low ละจะหลุด low หรือเปล่าไม่รู้ดาวโจนส์นะครับอยู่แถวโซนด้านบน NASDAQ บวกต่อนะครับก็พวกนี้มันก็เป็นเรียกว่ามันเป็นตลาดที่มีความต้องการสูงแล้วกันแล้วก็เม็ดเงินมันน่าจะ flow กลับไปที่ตัวตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมตอนนี้นะที่priority หลักเลยในการมองคือเราโฟกัสในฝั่งของ Bitcoin ใช่ไหมครับแล้วก็หุ้นไทยที่เราโฟกัสอยู่แล้วก็ได้ asset ราคาค่อนข้าง discount มาเยอะเลยซึ่งพอร์ตหุ้นไทยผมอีกนิดเดียวยัง recover แล้วอีกประมาณ 2% เอง 3% เองซึ่งถือว่าค่อนข้าง healthy ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็หุ้นจีนซึ่งบางทีเราก็ run trend อยู่แล้วก็ใน part ของพวกหุ้นที่ growth ขึ้นมา 600% 700% เราก็ลด position เรื่อยๆ นะครับตอนนี้เนาะก็อันนี้คือ situation ภาพรวมนะครับในฝั่งของ ETH นะครับ ETH เป็นไงบ้างนะครับ ETH ก็ ผมว่ายัง holding ฝั่งขา S อยู่เพราะว่าผมยังไม่ค่อยเชื่อว่าตรงนี้จะเป็น wave 3 ที่จะ break out ได้ นะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นขา correction ของเขาขึ้นมาเป็น A B C something แล้วก็อาจจะ sideway ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูประเมินโครงสร้างอีกทีเพราะว่า สิ่งที่ผมยังไม่ค่อยอยากจะเล่น L ตรงนี้เพราะว่า Bitcoin ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ถ้า Bitcoin เข้าที่ผมอยากจะกลับไปเล่นเนาะอย่างเช่นด้านล่างเนี้ยเล่น L กันมาใช่ไหมแต่ก็เสียดายว่าปิดไปก่อนแล้วมันก็ชากขึ้นมานะ ตรงนี้ก็ เราก็เทรดตาม condition ไปบางทีอาจจะมีการ ตกรถในบางช่วงจังหวะนะเอาอย่างนี้พูดตรงๆดีกว่าหรือว่าบางทีอาจจะเทรดไม่ตรงจังหวะกับตลาดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตลาดมัน เขาถูกอยู่แล้วอะเราก็จะมีช่วงจังหวะที่แบบเราผิดอยู่ละหรือว่า miss บางอย่างนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวเอาคอยอื่นๆ ที่ดูแล้วน่าจับตาเนี่ยตอนนี้ที่แบบขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยที่คนพูดถึงเยอะก็คือโซใช่ไหมมีโซ นะครับซึ่งโซเนี่ย ถามว่า โครงสร้าง RSI เป็นยังไงนะครับในฝั่งของภาพ day ก็ดีนะยกขึ้นมามีแรง นะฮะแต่ในฝั่งของภาพ month เนี่ยผมติดภาพ month นิดนึงว่าผมดูวิเคราะห์โซอยู่มี spot โซถืออยู่นะครับซึ่งเราซื้อในแต่ล่างละ20 กว่า 20 แบบ 20 28 อะไรเงี้ย average นะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็ลด position ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนั้นก็มันมี divergence ใช่ไหมตรงนี้ผมก็ลดไป 200 กว่า correction ลงมา ตรงนี้ก็ลดไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ยังถืออยู่ประมาณแบบ 50%ไม่ได้เยอะมาก ซึ่งถ้าดูจากโครงสร้างตัวภาพมันของเขาเนี่ยมันยืนแถวโซนนี้ค่อนข้างนาน คือในกรอบตรงนี้ที่มันเข้าไปอยู่อ่ะผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมักจะ ไม่มีแรงในการขึ้นชุดนี้ ชุดที่มันกำลังจะวิ่งอยู่หลังจากที่เราทำการ backtest มานะครับแล้วเนี่ยชุดนี้อาจจะเป็นลักษณะของการออกข้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ sideway อะไรเงี้ยเราต้องรอดูว่ามันจะหลุดแถวโซนประมาณ 124ไหมถ้าหลุดอาจจะต้องระมัดระวังในการโยน นะครับอันนี้คือโซนนะตอนนี้ 1197 นะครับอ่ะแล้วก็มีตัวอื่นที่ดูน่าจับตาคือมี ADA ที่ผมถืออยู่นะผมมานั่งดูพอร์ตตอนเช้านะครับพุ่งขึ้นมาเนาะก็โครงสร้างที่เรามอง ADA คือเรามอง 1 2 ใช่ไหมครับตรงนี้ 1 2 1 2 ย่ำแล้วก็มีการยก low เกิดขึ้น นะยก low เกิดขึ้น ก็ถ้าเกิด spot มันวิ่งมัน run ขึ้นมาเราก็ถือต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมันกลับลงมาเล่นในโซนเนี่ยเมื่อวานมีคนให้วิเคราะห์เนาะผมก็เลยมองว่าถ้ามันกลับลงมาแล้วมันมีการเกิด divergence แถวโซนที่แบบเป็น low ของเขาหรือว่าลงมาเกิด divergence ที่แบบว่า worst case เลยไม่ควรหลุดคือแถวกรอบด้านล่างตรงนี้ ไม่ควรหลุดแล้วนะครับคือถ้าเกิดยก low แบบนี้ไม่ควรกลับลงมาหลุดแถวโซนนี้ละถ้าหลุดคือไม่ดีละแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยยืนได้ไปต่อก็มีจุดจังหวะให้เราเล่นเนี่ย1จุดแนวรับ 1 จุด แล้วก็ตรงเนี้ยอีก 1 จุดแค่นั้น นะครับเราพยายามสร้างเงื่อนไขไว้แล้วก็พยายามวางเม็ดเงินไปเลยว่า เราจะเล่นกรอบนี้นะเท่าไหร่กรอบนี้เท่าไหร่กรอบนี้เป็น worst case ที่มันจะเกิดได้ ถ้ามันเกิดเราต้องยอมเสียเราเสียเท่าไหร่ อันนี้คือ เทคนิคแล้วกันในการเทรดในฝั่งของ altcoin นะครับให้เราสามารถ survive อยู่ได้เรื่อยๆ เพราะบางคนไปexpect direction มากเกิน แล้วก็ไปอัด all in อย่างเงี้ยมันทำให้การบริหารเงินต่างๆ มันค่อนข้างรวนนะครับแล้วถ้าเกิดเราอัดผิดคาดการผิด ตัวเม็ดเงินเราก็จะ crack ไปเลยนะครับอย่าให้เราคือกำลังบอกเพื่อนว่าอย่าให้เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับในทุกช่วงตลาดนะครับจะดีที่สุดนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาตามแจมกันก็สามารถเข้ามา Discord กันได้ครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันนะเพื่อในฝั่งของ Bitcoin นะครับยังอยู่แถวโซนเดิมนะ117,000นะครับอาจจะมีการย่อลงมานิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยน่าจะเป็น จุดในการเลือกทางได้ละ แล้วก็จะส่งผลทำให้ภาพมันเนี่ยปิดตามเคสของเราก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นเคสไหนเนาะตามที่เราวางแผนไว้นะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในเช่นต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปตอนท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อให้ชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองลงทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ